ปางพี่มาศหมายสมานสุมานสมร ดั่งหมายดวงหมายเดือนดารากร อันลอยพื้นอัมพรพยมพราย แม้นพี่เหินเดินได้ในเวหาส ถึงจะมาดก็ไม่เสียซึ่งแรงหมาย มิได้ชม ก็พอได้ดำเนินชาย เมียงหมายรัศมีพิมานมอง
เพลงยาว จากองค์สมเด็จกรมพระราชวังบวร องค์พระมหากวีแห่งแผ่นดิน ช่างไพเราะจับใจเสียเหลือเกิน จริงไหมเพคะท่านหญิง
ไม่ใช่เพลงยาวสักหน่อยจากพี่ราตรี ทรงเขียนเอาไว้ในตอนท้ายหนังสือว่า กลอนบทนี้ พระราชทานไว้ให้หญิง เอาไว้เพื่อสำหรับการเรียนรู้ การเขียนบทกวีที่ถูกที่ควรต่างหากละจ๊ะ
จริงหรือเพคะ
ทรงรับสั่งเช่นนั้น จะเป็นอื่นได้กระไรละจ๊ะพี่ราตรี
พระ เสด็จ
พระ เสด็จ
แดน
โดยแดน ชน
ทรง เรือ ต้น
ทรง เรือ ต้น